สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนทำ fingerboard ไม้เองที่บ้านนะครับ อย่างแรกเราต้องการไม้ครับ มาดูไม้ของผม ผมตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน 12คูณ4เซนก็จะต้องมี ply แบบที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ cross grain กับ ply ที่เป็นนี้ long grain เราก็ต้องการ cross grain 1 แล้ว long grain 2 อันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปอัดใส่แม่พิมพ์ของเราที่ผมทำเองครับ ไปดูกัน แล้วนี่นะครับก็คือแม่พิมพ์ fingerboard ของผมแค่เป็น ไม้ 2 ชิ้นนี้มาประกบกันนะครับ ให้มันตรง แล้วตรงนี้มันจะ 30 องศากับ 30 องศา เดี๋ยวเราต้องทากาวบนแผ่นไม้ 3 แผ่นนี้แล้วก็อัดใส่นะครับ ถ้าใครที่บ้านมี clamp นะครับ ก็ใช้ clamp นะครับ แต่ผม จะใช้เป็นแม่แรงนะครับกับ frame ผมจะใช้เป็นกาวไม้แบบนี้นะครับ Elmer's Wood Glue ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับทุกคน แต่ว่าอันนี้มันของดีจริงทั้งปลอดภัยและใช้ได้ดีมาก นิดเดียวพอนะไม่ต้องเทเยอะ เพราะว่าถ้าเทเยอะแล้วเราอัดใส่นะครับ ตัวไม้มันจะลื่นออกจากกันแล้วมันจะไม่ตรงนะครับ ใส่ในนี้เสร็จก็เอาไปใส่ในแม่แรงได้เลย ตอนเราอัดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ กาวมันจะพยายามออกมาตรงข้างๆนิดนึง แปลว่ามันโดนทุกส่วน ตอนนี้เราก็รอ 24 ชั่วโมงครับทุกคน เจอกัน
24 hours later.
คลิก เรียบร้อยแล้วนะครับ แผ่นไม้ของเราตอนนี้เหลือแค่ไปทำทรงของมันให้เสร็จนะครับ แล้วก็ขัดออกมาให้เป็นรูปร่างของมัน จะเอาแผ่นโฮฟ fingerboard ของผมนะครับ มาวางไว้ตรงนี้ ถ้าใครมี fingerboard ที่บ้านก็เอาไปทาบได้นะครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็แค่เอาไปขัดให้มันได้ทรงของมัน ผมจะใช้เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายขนาดใหญ่อันนี้นะครับ เพราะว่ามันขัดได้เร็วมาก แต่ถ้าใครอยู่ที่บ้านนะครับ ก็หากระดาษทรายที่มันเบอร์หยาบๆนะครับ แล้วก็ขัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ทรง ชั้นมันจะเข้ากันได้พอดีเป๊ะแปลว่าแผ่นเราออกมาอย่าง ตอนนี้ครับผมก็ขัดทรงมาเรียบร้อยแล้วโคตรเนียนนะครับทุกคน แต่ว่าผมรู้สึกเหมือนแผ่นมันหนาไปนิดนึง ถ้าผมขัดข้างล่างออกให้มันบางๆนะครับ มันก็จะพอดีกับ fingerboard ทั่วไป เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคนชั้นสุดท้ายมันจะบางมากๆ มันจะทำให้มันเท่ากับแผ่น fingerboard ทั่วไป ตอนนี้เหลือแค่ทำ nose กับ tail ข้างล่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราแค่ต้องหากระดาษทรายมาขัดด้านบนให้เรียบๆให้เนียนๆ แล้วก็ขัดขอบให้มันกลมๆนะครับ ตอนนี้ก็ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ โคตรเนียนที่เหลือก็คือเจาะรูนะครับ แล้วก็ไปสเปรย์แลกเกอร์ให้มันเนียนๆ แล้วถ้าใครอยากทำลายนะครับ ก็ควรจะทำตอนนี้เลยก่อนที่จะเจาะรู เอาดินสอหรือปากกาแล้วแต่เราเลย เรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นที่เขียนรูไป เราก็เอาสว่านครับ เจาะรูทุกรูเลย สำหรับคลิปวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ได้ทำ fingerboard ไม้ไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนใดนะครับ อยากทำที่บ้านก็ทำตามที่ผมบอกเลยนะครับทำง่ายมากนะครับ ทุกคนแค่ต้องมีวัสดุและต้องมีฝีมือในการทำนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ